ครับวันนี้เราจะมากินฮอทดอกทอดเขาเรียกอะไรนะ sausage นี่นะคะ sausage sausage ป๊าป๊าเขาจะเอามา grill ก่อนนะคะ มา grill ก่อนแล้วค่อยเอาไปเข้าใน oven หน้าตาคนทำหน้าตาคนทำก็จะดูซีเรียสนิดนึง นี่นะจ๊ะเขาจะเอามาใส่ในถาดไว้อย่างนี้ แล้วเขาก็จะเอาไปอบ เพราะว่าการ grill แบบนี้ค่ะ มันทำให้เวลาเรากินอ่ะ มันไม่เหนียว เพราะหนังมันอ่ะ เวลาเราไม่มา grill แบบเนี้ย เวลาเราไปใส่เตาอบเลยมันจะเหนียวตัดลำบาก Baby, how you feeling? You cooking meal for your wife and
I want a beer.
oh, you want a beer? Are you happy that you cooking for me?
Yeah. Absolutely, I love cooking.
Alright, good. Tomorrow, can you do for me again?
No, you're going to turn, have a turn tomorrow night. You're going to cook something yummy like tom yum or or uh, khao pat.
ข้าวผัด Uh, you want ข้าวผัดนี่ tomorrow?
Yeah, tomorrow night, khao pat would be good.
Okay.
With an egg and some bacon in it. And yeah.
Yeah. นี่นะคะ ผัดหอมนะคะผัดหอมกับเนยนะจ๊ะให้มันหอม ใส่พริกไทยดำลงไปนี่จ้ะพริกไทยดำใส่เกลือนะคะ
Probably enough salt.
อันนี้คือฮอทดอกที่เสร็จแล้วนะคะทำไมฝรั่งเขาเรียก sausage แม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปเข้าใน oven นะคะ ในเตาอบ
Wow.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมากินซอสกันนะคะ
ช้าๆลูก
ซอสกันนะคะ
ไส้กรอก
ใช่
ไส้กรอก ไส้กรอกเนื้อ กินไส้กรอกเนื้อกันนะจ๊ะวันนี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ หน้าตา
ถ้าแม่หนูไม่ได้หนูแม่แม่หนูก็ไม่ได้เงินนะคะ
นี่จ้ะหน้าตาจะประมาณนี้นะคะ
ใช่ไหมคะคุณแม่
อืม
ถ้าแม่ไม่ได้หนู เดี๋ยวแม่ก็ไม่มีเงินเพราะเพราะทุกคนพูดว่าหนูน่ารัก อยากเป็นแฟนคลับแบบเนี้ยใช่ไหม
ไปว่าไปเลย กินข้าว
ว่าเลยใช่ไหม
มันก็จะมีพีนะคะ มันจะมีถั่ว อาหารฝรั่ง
หนูค่อยหนูไม่ค่อย
อันนี้น้ำเกรวี่ฮะเกลเกรวี่
gravy
อืม น้ำกรอบของเกล
อร่อย ว่ามีพวกผักติดตรงข้าวหนูไม่ค่อยชอบกินผักแบบนี้ไม่หรอกไม่ค่อยชอบกินผักของต้มจืดผักหวาน
อืม ชอบกินผักต้มจืดแต่เวลาปัญญาให้กินได้แต่ก็ไปจะกินเก้าอะ
กินสิ
ผักกาดขาวอะ
ก็กินสีเขียวอ่อนมาก
อืม
ทุกคนเห็นหนูไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
เดี๋ยวหนูจะให้ทุกคนเห็นหนูนะ เร็ว
เห็นละ
อืม
ของเกลล้ำก่อนของเกลเป็นข้าวนะครับ เพราะลูกสาวเขาไม่ชอบกิน มันฝรั่งบด
กับกับอันนี้
อืมกับพีกับถั่วถั่วต้ม ถั่วเขียวต้ม แม่นี่กินได้หมด กินได้ทุกอย่าง
แต่ว่าตอนที่หนูไปโรงเรียนก็สนุกนะคะ มาแล้วค่ะตอนได้ยินไหมคะทุกคน
อืม
ได้ยินไหมคะตอนที่หนูไปโรงเรียนก็สนุก
อืม ไปโรงเรียนมีเพื่อนมันก็สนุกแล้วเนาะ
เพื่อนหนู ทะเลาะกับเพื่อน
อ้าวทะเลาะอย่างก็เป็นเนาะ กินข้าวกับนางลูกกินข้าวเลย
กับเปิ้ลมาให้เกียว มาให้เกียวเล่นกับเปิ้ลไงเพราะว่า
ใครเห็นหมอวะเนี่ย
อีสเตอร์กับ อีสเตอร์กับคูราก็ชอบเล่นกับเปิ้ลนะแต่ว่าแต่ว่าวันนี้ เปิ้ลบอกว่า วันนี้ขอเล่นคนเดียวได้ก่อน ว่าเยอะก็ลอสลอสเปลี่ยนกันไง
อืม
คืออีวาจะถึงขอเล่น
อ๋ออีว่างมาแล้ววะเนี่ย
อีวามาด้วยจะลอสมันไง
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องรอดอ่ะ
ลอสก็หมายถึงว่าหาย หายเปลี่ยนพวกก็วิ่งไปบอกโซฟีอ่ะหมายถึงว่าคูรากับอีสเตอร์ไง ไปถึงลอสเปิลอะหายอะ
อร่อย
ทุกคนเห็นหนูไหมคะ
เป็นไส้กรอกเนื้อนะครับ
ทุกคนเห็นหนูไหมคะ ทุกคนเห็นหนูไหมคะ
<coughs> ซื้อมามันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็มากิวกับกระทะหน่อยนึงแล้วก็ใส่ในเตาอบ มันบดก็ทำไม่อยาก
ทุกคนรู้ไหมคะว่าหนูไม่ค่อยกินผัก
อืม มันบอกว่าให้ปอกเปลือก เอามันไปต้ม
แม่บอกว่าคนโบราณคนโบราณเขาบอกว่า อย่ากินอะไรด้วยนอนเดี๋ยวเป็นงู ใช่ไหม
อืม
ว่าจริงๆหนูไม่ได้เป็นงูหรอก หนูอยากอยากนอน ไม่ลอยเลย ลอยแต่
นั่งกินดีๆอ่ะ
ลอยแต่สอดเฉย
นั่งกินดี
นั่งรินนาทีก็ได้ด้วยก็จะเคลียร์พัก ก็จะเคลียร์พวกพักพัก พวกพวกพักอะไรอันนี้ของเกียวกะ
ๆอืมซอสเกรวี่นี่เออเกรวี่นะคะมันก็คล้ายๆในความรู้สึกแม่มันก็คงคล้ายๆกับแกงกะหรี่เนาะ อืม
แต่ว่าจะ แต่ว่าก็ไม่ใช่นะคะก็ก็อร่อย
อร่อยอยู่ ไปทำงานมารู้สึกไม่ค่อยดีเลย
แม่ไม่สบายไงคะ
อืม ไอไม่ยอมหาย แล้วเราไปทำงานห้องเย็น
ว่าทุกคนอยากให้หนูกินอาหารฝรั่งเยอะๆก็ อย่าลืมให้เงินกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใครจะให้ตังค์เลย
แล้วก็เอ็นดูด้วย
อืม
แต่ว่าอย่าให้เงินแม่นะคะ เพราะแม่หนูใจร้ายมากเลยค่ะ
อืม
ยังไงหนูก็จะซื้อให้แท็กเองเลย เพราะหนูจะเรียกแพงๆเลย
อาหารเย็นสไตล์กีวีค่ะ สามีนี่ค่อนข้างจะใจดีอยู่ เวลาเรากลับมาเราเหนื่อยๆให้แกทำแกก็ทำอยู่ <coughs> แต่ก็ไม่ได้ทำทุกวันนะคะหมายถึงว่าทำกับข้าว แกก็ยังช่วยทำบ้าง
เห็นข้าวก็ก่อน
อืม
เห็นข้าวก็ก่อน
อืม เขาไม่ถึงกับแบบมานอนรอกินอะไรเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้น
ทุกคนเห็นหนูไหมคะ
อืม
ทุกคนเห็นหนูเหรอคะ ทุกคนเห็นหนูค่ะ
เดี๋ยวมากินข้าวอ่ะ นี่ของเกลเขาเป็นข้าว
เจ้าอิ่มแล้ว
นั่งกินเค้กกล้วยหอมไป เดี๋ยวพี่อัน
กินสองอัน
อืม ทำเมื่อคืนเค้กกล้วยหอม
อร่อย แล้วมันมันมี
มีคลิปวิดีโอด้วยค่ะอย่าลืมไปดู จะวุ่นวายวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้
แล้วมีกล้องสองอันด้วย
อืม
ใช้กล้องสองอัน
ไม่ใช้โกโปรถ่ายนะคะถ้าถ้าเป็นกล้องมืดๆหน่อย แต่ตอนนี้เปลี่ยนละ กล้องเขาออกจะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ GoPro เนาะแต่กล้องมันมันขยายได้กว้าง
อิ่มแล้ว
อืม
มี ยี่สิบร้อย
เจอของเขาให้หน่อย
ก็อิ่ม
กินข้าวดองทั้งหมดก็ได้
ก็อิ่ม
เพราะว่า
เพราะว่าเสียใจ
อืม
แต่ว่าเป็นยังในแค่บอกว่า
ไม่มียานะคะ
ก็อิ่มแล้ว
มียา เป็นยาแก้ เขาทำอย่างนี้ใช่ไหมอืม
เป็นยาแก้หัว
เป็นยาแก้ปวดหัวเข่า
เข่าเจ็บ ใช่ยาแก้ปวดหัวเข่าตอนแม่เคยเจ็บหัวเข่านะคะ
ตั้งแต่แบบเกิดเกลมาค่ะ หัวเข่าชำรุด
เพราะว่าหนูขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
กินน้ำมันตับปลาก็ ไม่ได้ผล
หนูขอลาไปก่อนนะคะทุกคนแม่หนูไม่ลาหรอก
ต้องกิน อันนี้ซื้อมาเป็นแคลเซียมเลยค่ะแคลเซียม
แคลเซียมก็คือมีแคลเซียมก็คือมีประโยชน์
แพงนิดนึง เพราะ
ไปอิ่มอ่ะ แม่กับอิ่มนี่
All right.
พูดอะไรได้
Pardon me.
เพราะว่า เวลาเดินนะคะ มีมีช่วงหนึ่ง ไม่เดิน แล้วอยู่เหมือนจะล้มไปเลยนะ เดินแล้วมันก็แบบตุ๊บแบบ เขาเรียกอะไรหัวเข่ามันแบบว่า เขาอ่อนอะ เออเป็นอย่างนั้นเลยนะ เดินแล้วก็จะล้มจะล้มจะล้มก็เลย คุยคือเราก็ไปหายามากินเนาะ ตอนแรกว่าจะไปหาหมอด้วยซ้ำแต่พอลองซื้อแคลเซียมตัวนี้มากินก่อน อืมมันก็เลยดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็เลยไม่เป็นละ แต่ตอนแรกอะ หัวเข่ามันจะดังก๊อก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 อะค่ะ ไม่ชอบกินน้ำมันบดอร่อยดี
อืมอืม
แต่เกลไม่ชอบ
ดี
ตอนแรกวันนี้ว่าจะซื้อแซลมอนมาทำให้กิน มาทำให้ดู ทำกินให้ดู แต่ว่า มันเป็นคิวค่ะ คือมีโควิดอ่ะจะไปซื้ออะไรเงี้ย ที่โรงงานอ่ะจะซื้อที่โรงงาน มันเป็นคิวเข้าไปคิวเข้าไปเงี้ยแม่ก็เลยไม่ซื้อ เข้าไปทีละคนทีละคน ไม่อยากไปยืนรอต่อคิว มาก็เหนื่อยเหนื่อย กลับมาบ้านด้วยตาแบบ จะปิดเลยนะคะ แต่คนคนฝรั่งอ่ะ เขาชอบเราทำงานนะ แม่นี่เป็นตัวเก่งเลยนะจะบอกให้ <coughs> ไม่อยากจะพูดอ่ะ หัวหน้านี่หลงเลย เขาชอบเราทำงาน เราทำงานเป็นแล้วเราทำงาน เก่ง ไม่ขี้เกียจ นั่งข้าง หมดแล้วค่ะ คุณอ้วนกินอะไรก็อร่อยนะ กินของลูกต่อ ไม่ของเกลเป็นข้าว นางไม่กิน ตอนนี้หกโมงแล้วค่ะ หกโมงสิบห้า วันนี้อากาศค่อนข้างเย็น สองสามวันมานี้ อากาศค่อนข้างเย็น ตอนแรกแม่นึกว่า จะเปลี่ยนแล้ว มันก็เปลี่ยนแล้วค่ะแต่ว่า นึกว่ามันจะไม่ค่อยหนาวละ มันก็ค่อนข้างเย็นอยู่ ปลาร้าหมด ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน สงสัยต้องสั่งออนไลน์ อิ่ม อิ่มมาก ทุกวันนี้เนี่ย อ้วนกันเพราะแบบนี้ค่ะ กินของตัวเสร็จ ลูกกินเหลือผัวกินเหลือแม่เก็บเรียบ เสียดาย โอเคนะคะวันนี้คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เอ็นดูน้องเกียวแน่นะคะ
อืม
บ๊ายบาย